YamahaAerox 155 ปี 2025 เป็นสกูตเตอร์ที่ได้รับการพัฒนาให้มีความสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นทั้งในด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ทันสมัยรุ่นใหม่นี้มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมสไตล์สปอร์ตที่สะท้อนตัวตนของผู้ขับขี่รุ่นใหม่ที่ชื่นชอบความเร็วและความเท่ในเวลาเดียวกัน Yamaha ได้ปรับปรุงรายละเอียดการออกแบบให้ดูดุดันขึ้นด้วยไฟหน้าและไฟท้ายแบบเลดเต็มระบบพร้อมกรอบตัวถังที่เน้นความแอโรไดนามิกช่วยลดแรงต้านลมขณะขับขี่ และให้ความรู้สึกมั่นคงในทุกช่วงความเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือทางไกล Aerox 155 ใหม่นี้ยังมาพร้อมล้อแม็กขนาด 14 นิ้วที่ให้การทรงตัวดีเยี่ยม และช่วยเพิ่มความมั่นใจในทุกการเข้าโค้ง ในส่วนของเครื่องยนต์ Yamaha Aerox 155 ปี 2025 ยังคงใช้เครื่องยนต์ Blue Core 155 ลูกบาศก์เซนติเมตรแบบ SOHC 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยของเหลวมาพร้อมระบบวาล์วแปรผัน VVA ที่ช่วยให้แรงบิดดีในรอบต่ำและกำลังแรงในรอบสูง การตอบสนองของคันเร่งแม่นยำและทันใจ เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและการเดินทางไกล เครื่องยนต์รุ่นใหม่นี้ยังมีการปรับจูนให้เผาไหม้สมบูรณ์มากขึ้น ช่วยลดการสั่นสะเทือนและเสียงรบกวน พร้อมส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติ CVT ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวล ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างต่อเนื่องและประหยัดพลังงานสูงสุด สำหรับความประหยัดน้ำมัน Aerox 155 สามารถทำได้ดีเยี่ยมด้วยเทคโนโลยี Blue Core ที่ขึ้นชื่อของ Yamaha ซึ่งช่วยควบคุมการเผาไหม้ให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยเฉลี่ยสามารถวิ่งได้ประมาณ 45-50 กิโลเมตรต่อลิตรทั้งนี้ยังมีระบบ Start Stop อัตโนมัติ Stop and Start System ที่จะดับเครื่องเมื่อหยุดนิ่งและสตาร์ททันทีเมื่อบิดคันเร่ง ทำให้ช่วยประหยัดเชื้อเพลิงในสภาพการจราจรที่หนาแน่นและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ภายในและความสะดวกสบายของ Yamaha Aerox 155 รุ่นใหม่นี้ได้รับการออกแบบให้ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทุกวัย เบาะนั่งขนาดใหญ่และมีรูปทรงสปอร์ตช่วยให้ท่านั่งขับสบายแม้เดินทางไกล ช่องเก็บของใต้เบาะมีความจุเพียงพอสำหรับเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบหรือของใช้ประจำวัน หน้าปัดแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ TFT LCD ที่แสดงข้อมูลครบถ้วนไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ระยะทางรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมัน หรือแม้แต่การเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Y Connect ที่ให้ผู้ขับสามารถตรวจสอบข้อมูลรถได้แบบเรียลไทม์ ในด้านความปลอดภัย Aerox 155 ปี 2025 มาพร้อมระบบเบรก ABS ที่ล้อหน้าช่วยป้องกันการล็อกของล้อขณะเบรกกระทันหัน ระบบกันสะเทือนหน้าเทเลสโคปิกและโช้คหลังคู่แบบซับแทงที่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยม เพิ่มความมั่นคงขณะขับขี่ในทุกสภาพถนน พร้อมด้วยระบบ Smart Key System ที่ช่วยเพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการใช้งานโดยไม่ต้องเสียบกุญแจ สรุปแล้ว Yamaha Aerox 155 ปี 2025 คือสกูตเตอร์ที่รวมความแรงความหรูและความประหยัดเข้าไว้ในคันเดียว เหมาะอย่างยิ่งสำหรับผู้ที่ต้องการรถจักรยานยนต์ที่ทั้งดูดีและใช้งานได้จริงในทุกวันของชีวิต